สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะกิจกรรมใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทางด้านของกิจกรรมของโดมะนั่นเองนะซึ่งแม่งมาเหมือนกับของมุซันเลยเพียงแต่ว่ากิจกรรมอยู่แค่7วันเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ซวยไปนะแล้วก็ อีกอย่างคือโดมะมันก็ออกมาเป็น UR ใช่ไหมเขาก็เลยแบบมีแคมเปญมีการประท้วงกันนะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเกมหรือไม่ก็ในแชทโลกนะก็คือเป็นทางด้านของ stop spending อะไรสักอย่างเนี่ยที่แปลว่าหยุดสุ่มห้ามสุ่มประมาณนี้นะก็คือเหมือนเป็นการคุยกันระหว่าง เขาเรียกว่า top เซิร์ฟละกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณวีคุณไนท์ไนท์คุณฟอร์กี้แล้วก็อีกหลายๆคนมากๆนะที่จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะที่เขาจะเหมือนเป็นแคมเปญประท้วงหรือเป็นประท้วงอะไรกันประมาณนี้แหละก็คือเป็นการ อย่าสุ่มทางด้านของ โดมะเพื่อเป็นการเหมือนแบบ ทำให้เกมเนี่ยขาดรายได้ไปเลยสำหรับทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะก็คือ มันเหมือนว่าเป็นการประท้วงตัวละครแหละเนาะว่าแบบตัวละครมันแบบว่ามาเป็นตัวแบบ UR อย่างเงี้ยแล้วแบบมันใช้100เศษมันใช้เยอะไปมันไม่แฟร์กับผู้เล่นอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายเติม เติมเยอะเติมน้อยเติมมากอะไรก็แล้วแต่นะเขาเห็นว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่กับผู้เล่นเท่าไหร่นะก็เลย งดสุ่มแล้วก็ไปกดโกรธกันในเพจเกมไม่ว่าจะเป็นมันมีอยู่2เพจเนาะแต่ว่าผมปักเพจไว้อยู่แค่เพจเดียวเฮ้ยหรือผมปักไว้2เพจไม่รู้นะจำไม่ได้นะใต้คลิปไปดูกันเองแล้วกันนะอ่ะก็กดโกรธอะไรกันประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับผู้เล่นจริงๆนะเนี่ยผมว่านะมันเป็นตัวละคร UR แล้วแบบใช้100เศษในการแลก ใช้100เศษถึงจะได้1ตัวเนี่ย100เศษได้1ตัวซึ่งมันแพงมากๆแพงแบบแพงบรรลัยเลยนะเอาจริงแพงแบบบรรลัยมากดูได้อย่างอันเนี้ยกิจกรรมมีแค่7วันนะผู้เล่น top เซิร์ฟเนี่ยไม่มีใครเขากดกันเลยนะแต่จริงๆอ่ะมีกดบ้างแหละเนี่ยมันจะมีพวกหน้าใหม่ๆกันเงี้ยที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ได้สนแคมเปญเราหรืออะไรพวกเนี้ยหรือไม่ได้สนแบบการประท้วงหรือว่าเป็นอันนี้ไงก็คือเขาก็สุ่มๆกันไปเนี่ยประมาณ400กว่าครั้งเนี่ย100กว่าครั้งประมาณเนี้ยแล้วก็มีแบบฟอร์กี้ก็มาสุ่มบ้างนิดหน่อย100กว่าครั้งแต่ว่าเขาก็ไม่น่าจะสุ่มแบบเยอะมากแบบถล่มทลายอะไรเงี้ยนะเขาก็น่าจะแค่สุ่มแบบเอาแค่มีตัวละครมาเก็บสะสมหรือไม่ก็ แลกเศษของมุซันนิดหน่อยๆอะไรประมาณนั้นก็คือเขาไม่น่าจะสุ่มกันเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเป็นการตัด เขาเรียกว่าอะไรนะตัดกำไรของทางด้านของตัดเงินที่เข้าของทางเกมเพื่อให้เกมรู้ว่าแบบอ่ะอันเนี้ยผู้เล่นเขาไม่เห็นด้วยนะกับการที่เอาตัวละครแบบตัวละครใหม่ๆเป็น UR มาต้องเก็บ100เศษต้องเป็นตั๋วใหม่ต้องแบบว่า มีแรงค์รีวายตัวละครอะไรอย่างเงี้ยสุ่มกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยอย่างเนี้ยปกติแล้วกรอบตัวละครเนี่ยเราจะได้กันแทบจะทุกคนอยู่แล้วถ้าใครทำถึง4ดาวฟ้าแต่ว่าเนี่ยคือกรอบ UR มีแค่20คนที่จะได้ตั้งแต่มูซันละมูซันอ่ะจริงอ่ะผมว่ามูซันเนี่ยมันมาเป็น UR ตัวแรกอ่ะผมไม่ติดอะไรเลยนะมาเป็น UR ตัวแรกเป็นธาตุพิเศษผมไม่ติดอะไรเลยเพราะว่าของเซิร์ฟจีเนี่ยตอนที่มูซันเข้าเป็น SP ใช่ไหมมันเป็นประมาณว่าตัวละครมันเก่งเกินไปมันเก่งแบบเก่งเวอร์เกินไปมันทำลายแบบสมดุลของเกมผู้เล่นหลายคนก็บอกว่ามันเถื่อนเกินไปอะไรประมาณนี้อ่ะพออยู่ในเซิร์ฟเราเขาปรับเป็น UR ผมก็โอเคเห็นสมควรละเป็น UR ตัวแรกแล้วก็เป็นธาตุพิเศษด้วยแต่ว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยมันควรจะเป็นแค่ SP ตามปกติมันยังไม่ควรเป็นแบบระดับ UR อย่างเงี้ยแต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวละครถัดๆไปที่เข้าต่อจากเนี้ยมันจะเป็นระดับ UR หมดทุกตัวถ้าเป็นระดับ UR หมดทุกตัวที่เข้าต่อจากเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ไหวมันแดกตังค์เยอะเกินไปเอาจริงๆอ่ะพูดตามตรงแต่ว่า จะมีอีกหนึ่งอันที่เขาบอกนะคือของคุณวีบอกว่ามันอาจจะมาเป็นUR แค่ ธาตุพิเศษแล้วก็เผ่าอสูรประมาณนี้แต่ว่าตัวละครอื่นๆอาจจะเป็นแค่ SP คืนหรือไม่ก็อะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟเราเซิร์ฟจีนเนี่ยตัวละครห่างกันประมาณ 3-4 ตัวณปัจจุบันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้ว่าของเซิร์ฟจีนปัจจุบันเป็นตัวอะไรนะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเหลือตอนนี้เหลือ ทันจิโร่ร่างอสูรที่เป็นธาตุพิเศษแล้วก็เป็นเซนิสึ SP ของเซิร์ฟจีนแล้วก็เป็นทางด้านของโคคุชิโบอ่ะถ้า3ตัวเนี่ยถ้าสมมติตัวละครถัดไปเป็นเซนิสึเข้าถ้าเซนิสึเป็นระดับ UR ผมว่าเกมเน่าแน่นอนรับรองว่าเกมพังแต่ถ้าตัวละครถัดไปเป็นทางด้านของ โคคุชิโบ UR อ่ะอันนั้นมันยังพอแบบเข้าธีมว่าเป็นตัวละครอสูร เป็นระดับ UR อะไรเงี้ยยังพอเข้าแต่ถ้าตัวละครถัดไปมันเข้าดันเป็นทางด้านของเซนิสึแต่เป็นระดับ UR ผมว่าน่าจะเลิกกันค่อนข้างเยอะมันน่าจะถ้าเข้าเป็นเซนิสึ UR จริงๆอ่ะแปลว่ามันชัดเจนแล้วว่าตัวละครถัดไปที่จะเข้าเนี่ยจะเป็นระดับ UR หมดทุกตัวอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์เอาจริงมันไม่แฟร์มากๆไม่แฟร์มากๆเลย อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันทางด้านของการบ่นหรือว่าการ แฮชติดแฮชแท็กก็คือ stop spinning นะใช่ไหมไม่ได้เป็น stop spinning ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด spinning ได้แปลว่าสุ่มนะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็ต้องขออภัยด้วยละกันอ่ะกิจกรรมที่มาตอนนี้ก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมสุ่มของโดมานะก็เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเหมือนของมูซันเลยแต่ว่ากิจกรรมอยู่แค่7วันแล้วก็มันจะไม่มีกิจกรรม ไอที่มันเป็น Royal Pass ได้ตัวละครเหมือนมูซันประมาณนั้นมันจะไม่มีกิจกรรมนั้นแต่ว่า กิจกรรมสุ่มเหมือนกันเป๊ะตั๋วเหมือนกันเลยสุ่ม10ครั้งใช้เพชรต่อวันเอาจริงอันเนี้ยผมอยากให้มันมีเลือก3อันสุ่ม1ครั้งสุ่ม10ครั้งสุ่ม10ครั้งแบบใช้เพชร ประมาณนี้ก็คือกูอยากสุ่มแบบใช้เพชรครับกูอยากจะดองตั๋วไว้แต่ว่าอยากจะสุ่มรายวันแบบใช้เพชรเข้าใจไหมพอเข้าใจอยู่เนาะ แปลว่าถ้ามันจะสุ่มเนี่ยถ้าเราจะสุ่มแบบใช้เพชรต่อวันเนี่ยมันต้องสุ่มตั๋วให้หมดก่อนอันนี้คือ ไม่มันจะไม่ใช่เป็นการดองก็คือถ้าเราจะสุ่มเพชร ต่อวันเราต้องสุ่มตั๋วที่เรามีให้หมดก่อนซึ่งกูอยากดองตั๋วเพื่อไปสุ่มตัวละครอื่นๆในอนาคตไม่ใช่ตัวนี้เข้าใจไหมประมาณเนี้ยอ่ะมันจะมีให้ซื้อ10ตั๋วประมาณนี้นะแล้วก็ให้แลกเศษก็จะมีของมูซันด้วยแต่ว่าอันเนี้ยผมต้องสุ่มมูซันผมต้องสุ่มตู้นี้เพื่อจะเอาเศษของมูซัน4เศษเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มตอนวันท้ายๆตอนวันสุดท้ายน่าจะสุ่มได้หรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยสุ่มนอกรอบแล้วกันนะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันต้องสุ่มกี่ครั้งกันเนี่ย ต้องแลก6 6 4 24ผมน่าจะต้องสุ่มประมาณ20กว่าครั้ง น่าจะต้องสุ่ม20กว่าครั้งนะถึงจะแลกอันเนี้ยได้4เศษประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่ามูซันผมขาดอีกแค่ ตอนนี้มูซันผมมี2ตัวนะมี2ตัวแล้วก็ เศษเนี่ยผมขาดอยู่4เศษผมจะได้อีก1ตัวเป็น3ตัวขึ้น1ดาวลุงได้อันนี้คือเราต้องสุ่มเดี๋ยวค่อยมาทำการสุ่มทีหลังแล้วกันนะอันนี้โอเคแล้วก็อันนี้เหมือนเดิม ranking ตัวละครใครสุ่มเยอะก็จะได้กรอบเหมือนกันนะ20คนแรกจะได้กรอบประมาณนี้แล้วก็เศษตัวละครแล้วก็ของอัพอาวุธ UR ประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมอีกอันนึงคือเป็นกิจกรรมเติมเงิน เติมเงินอีกแล้ว <laughs> อันนี้กิจกรรมเติมเงินอีกแล้วจริงๆอันเนี้ยเขาไม่ได้ระบุกันนะว่าให้เรางดเติมหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ ใครที่คิดว่าไม่เติมได้ก็ถือว่าไม่เติมไปถือว่าจะได้เป็นการตัดเงินของทางเกมไปเพื่อจะได้ให้เขาเห็นถึงความสำคัญของผู้เล่นประมาณนี้นะอ่ะแต่ว่าจะมีบางคนเนี่ยเขาก็เติมกันไปเยอะอยู่ก็แล้วแต่เขาละกันนะนี่คือส่วนมากเขาไม่ได้ fix อะไรกันขนาดนั้นแต่เนี่ยแม่ก็ไม่เติมอยู่เนี่ยคุณนายก็เติมอยู่ประมาณ10,000กว่าแต้ม10,000กว่าแต้มนี่ก็ หลายบาทอยู่นะอย่างเนี้ยคุณวีก็20,000กว่าแล้วก็อันนี้ที่สุ่มไปประมาณ400หรือ600ครั้งเนี่ยก็เติมไปประมาณเกือบ50,000ประมาณนี้เกือบ50,000แต้มอ่ะอันนี้แล้วแต่คนแล้วกันนะเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรกันขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคก็จะได้เป็นทางด้านของนี้เหมือนเดิมเป็นของโดมะแล้วก็ของอื่นก็เนี่ยประมาณนี้ก็ top 20เหมือนกันมั้ง top 20 คนถึงจะได้เหมือนกันอ่ะแล้วก็กิจกรรมก็จะมีทางด้านของการอัพพลังตัวละครประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าหลายๆคนเขาก็เนี่ยอยู่แค่5ดาวกันนะปกติวันแรกเนี่ยแม่งจัดกันไปแบบเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือแบบแค่5ดาวกันแค่น่าจะแค่นี้แหละอ่ะแล้วก็เป็น skin ตัวละครก็อันนี้เหมือนเดิมนี่ประมาณนี้มีทางด้านของหินแล้วก็มีทางด้านของตัวละครอันจริงอันนี้เดี๋ยวผมจัด เพราะอันนี้เดี๋ยวผมต้องจัดเพราะผมจะเอาอันนี้ด้วยนี่แล้วก็เราจะได้ทางด้านของโดมาด้วยแต่ว่าทางด้านของการสุ่มตัวละครเนี่ยผมน่าจะไม่จัดไม่สุ่มก็คือต่อให้มันสุ่มได้10ต่อเพชรเนี่ยต่อวันผมก็ไม่เอาผมจะดองตั๋วไว้เรื่อยๆแล้วกันแล้วก็เราจะเอาแค่ตัวละครนี้เอา1ตัวเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ โดมาไม่ได้อยู่ในแผนการที่ผมจะปั้นอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่ผมรู้ว่าโคคุชิโบมันเข้ามาในเกมของเซิร์ฟจีนผมก็ว่าจะไปปั้นโคคุชิโบแทนเพราะฉะนั้นโดมาเนี่ยเราก็จะข้ามไปอยู่แล้วนะนี่คือเราไม่เอาอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นนิดหน่อยอ่ะประมาณนี้แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ เขาเรียกว่า skill ของโดมากันว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคอันนี้เป็น skill ที่ใส่ skin ของโดมะอ่ะตี skill ปกติโดนศัตรูทุกตัวแล้วก็มีติดสถานะเดี๋ยวขอดูก่อน ของโดมะจะได้2 buff buff แรกอะไรไม่รู้ของ damage resist สักอย่างนะแล้วก็กัน stun ด้วยนะนี่กัน stun ด้วยถือว่าดีอยู่ไม่สามารถถูกลบล้างได้แล้วก็ของศัตรูเนี่ยเหมือนจะโดนน้ำแข็งกัดนะลด speed ลด attack อย่างละ 2% นะแล้วก็น่าจะ stack ได้10 stack ประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายคือเหมือนจะโดน โดน damage จากน้ำแข็งโดน damage 30% จากพลังโจมตี2 turn อ่ะก็เหมือนสถานะน้ำแข็งกัดนั่นแหละ โอเค ulti มาปาบก็ให้ ก็เหมือนจะโดน buff อะไรอีกไหมเนี่ย frozen อ่ะไม่น่าจะมีอะไรมากอ่ะโอเคไปลองดูกันต่อ เดี๋ยวรอตอนเกียรเต็มดูนะไม่แน่ใจว่า skill มันจะเป็นแบบไหนอ๋อถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเหมือนน้ำแข็งคุมตัวประมาณนั้น โอเคนี่คือโดน stack แบบรัวๆเลยนะ ติด frost ติด frost ไป ปั๊บปั๊บตีปกติ โอเคน่าจะใกล้เต็มละ turn หน้าน่าจะได้นะโอเคเกรดเต็มละ มา โอเค ตีเข้าไป ทำไมมันไม่เห็นเป็นตัว สีอะไรวะ อันนี้ติด10 stack ปกติของเซิร์ฟจีนมันจะมีตัวละครมันจะเหมือนมีอะไรหุ้มอยู่ปะถ้าผมจำไม่ผิด อีกฝั่งหนึ่งมันติดแล้วเนี่ย ทำไม skill มันไม่ค่อยเหมือนของเซิร์ฟนอกเลย หรือว่ามันแล้วแต่ skin เพราะผมจำได้ว่าของเซิร์ฟจีนอะเวลามันเหมือนเก็บเกรดเต็มอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนมันจะมีเหมือนเป็นน้ำแข็งหุ้มตัวอยู่ปะประมาณนั้นตัวมันจะเป็นออกสีใสๆอะ อันนี้ทำไมมันไม่มีวะ หรือมัน bug ปั๊บปั๊บปั๊บ เออไม่มีนะ หรือว่ามันเป็นแค่แบบ นั่นแหละช่างแม่งเถอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน มีกับคนไหมอยากไปลองกับคนอ่ะมีใครที่แบบว่าจัดแล้วไหม มีใครที่จัดแล้วแล้วลงตัวละครไหม ผมอยากไปลองอ่ะว่ามันเป็นหรือเปล่า ไม่ที่จริงคนที่เขาสุ่มแล้วมันก็มีอยู่นี่หว่าเดี๋ยวนะคนนี้ คนนี้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอ เอาตัวออกก่อน เราใส่ไปแค่นี้พอ ผมอยากลอง ดู skill มันอะ สีดาวฟ้าก็น่าจะลองได้อยู่นะ โหไม่ใช่ไม่ได้เป็นเพื่อนด้วย ไม่ได้เป็นเพื่อน มีแต่ต้อง add เพื่อน add เพื่อน อันนี้ก็ add เพื่อน อันนี้ก็ add เพื่อน เราสามารถไปดู skin ปกติของมันได้จากที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอสัก ครู่สักครู่ ข้ามเซิร์ฟมีปะอยากสักคนสักคนสักคน อยากดู skill อ่ะ คุณซากิ อยากดู skill skill ใช้ดูทุกตัวละครก็ ให้ดูทุกคนก็ไม่น่าไหวนะแม่งเพื่อนมีแบบ90จะ100คนเนี่ย ผมกะจะหาแค่คนที่มันมีโปรไฟล์ตัวละคร แล้วไปลอง test บางคนเขาอาจจะไม่ได้ใช้โปรไฟล์อ่ะ ไม่มีอ่ะประมาณนี้แล้วกันมัน หาไม่ได้นะ <laughs> ตอนแรกกะจะมาลอง test หน่อยนะหาไม่ได้ซะงั้นนะโอเคอะประมาณนี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยว ก่อนจบคลิปเราจัดผมว่าเราจัดมุซัน UR เอ้ยเราจัดมุซันไปเลยน่าจะดีกว่านะเออมาเดี๋ยวขอลองเอาสักอันหน่อย เพราะไงเราก็ต้องสุ่มอยู่แล้วนะ ผมขาดกี่เศษไปเนี่ย ขาด4เศษ อันนี้เราได้3แล้ว 6 4 24 24 เท่ากับว่าขาด 3 1 2 โอเค 24 โอเค 24 อันนี้2ตัว 2ตัวมี1ตัวยังไม่ได้ทำ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องใช้สัก3ตัว4ตัวประมาณนี้ปะ เดี๋ยวนะสักแป๊บหนึ่ง ตัวละครไม่พอ ตรงนี้ ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องใช้กี่ตัว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มา เดี๋ยวมาอัพ UR ตัวแรกขึ้นดาวลุงกัน ใช้3ตัว 3ตัวเลยเหรอ ตัวละครผมจะพอไหมล่ะนี่ เดี๋ยวนะ สักครู่ สักครู่ เอ๊ะ ทำไมตัวละครเรามันไม่หมดสักที โอเคมา 3ตัว พอหรือเปล่า ลุย1ตัว อสูรไม่น่าพอละ ก็นี่ 2ตัว แล้วก็ธาตุน้ำพออยู่ โอเค 3ตัว หินพอพอดี อันนี้แล้วก็หมูป่า โอเค มูซัน 1ดาวลุงเรียบร้อย โอ้ย กว่าจะได้1ดาวลุง แล้วก็ <laughs> อีก3ตัวไม่เอาจริงน่าจะเอาแค่1ดาวลุงไว้แหละ แล้วก็น่าจะต้องมาปลดอันเนี้ยให้มันเป็นสักเลเวล30 หรือ 40 ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีวิวกันทีหลังแล้วกันนะสำหรับทางด้านของมูซัน UR นะ UR 1 ดาวลุงตัวแรกนะสำหรับ ID เรานะ ถึงมันจะเข้ามาแค่2ตัวก็เถอะนะ <laughs> โอเค อ่ะ คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ๆนะ แล้วก็ตัวละคร UR ที่จะทำลายเกมลงณปัจจุบันนะ <laughs> อ่ะ โอเค ก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย เพลย์ลิสต์ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม